สวัสดีครับ ช่องศรีเทพทวารวดี นะวันนี้เราจะพูดถึง รูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์ ศิลปะประโคนชัย ที่กำลังจะได้คืนส่วนหนึ่งนะฮะจะได้คืนจากพิพิธภัณฑ์ในอเมริกา นะฮะ รูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์ศิลปะประโคนชัยเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยขุดเจอใต้ดิน ในบริเวณปราสาทปลายบัตรสอง นะ ปราสาทนี้จะอยู่อยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะส่วนปราสาทปลายบัตรหนึ่งเนี่ยจะอยู่อำเภอประโคนชัย นะเขาก็เลยเรียกศิลปะชุดนี้ว่าเป็นศิลปะประโคนชัย นะโดย พบใต้ดินเนี่ยมีแผ่นหินปิดด้านบนลักษณะเหมือนกับทำเป็นห้องใต้ดินปิดเก็บไว้ นะแล้วส่วนหนึ่งก็จะกระจายอยู่ในพื้นที่โดยรอบของปราสาทปลายบาทสองนะ จากรูปแบบของศิลปะ ประโคนชัยเนี่ยเป็นศิลปะที่อยู่ในช่วงเวลา ของ ทวารวดีนะก็คือในช่วงพศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อยนะ นั่นหมายถึงว่าอายุก็จะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาแล้ว นะ รูปเคารพพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นคติทางฝ่ายมหายานนะฮะโดยมีคติว่า ในในโลกเราเนี่ยมีพระโพธิสัตว์เนี่ยมากมาย เท่ากับ จำนวนเม็ดทรายในมหาสมุทร นะ รูปหล่อสำริดที่เราพบที่ประโคนชัยเนี่ยก็จะมีรูปเคารพของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะครับพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์องค์ต่อไปนะแล้วก็พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ที่ไม่ไม่ได้ระบุว่าเป็นองค์ไหน นะในส่วนของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยเราสังเกตได้ที่หน้ามวยผมจะมีรูปพระพุทธนะซึ่งก็คือพระ พระอมิตภพุทธเจ้าอยู่ที่หน้ามวยผม ส่วนพระเมตไตรยะเนี่ยจะมีเจดีย์อยู่หน้ามวยผม กับองค์อื่นที่ไม่ระบุเนี่ยเราก็จะเรียกรวมๆกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะ รูปเคารพเหล่านี้ก็จะมีทั้งแบบที่มีสองแขนแล้วก็สี่แขน นะ คือนอกเหนือจากความที่เป็นโบราณวัตถุที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วเนี่ย ยังมีความสมบูรณ์สวยงามของศิลปะ และเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือว่า พระโพธิสัตว์ชุดนี้ มีอายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี ซึ่ง เก่าเก่ากว่าปราสาทปลายบัตร ถึง สองร้อย ปี นะก็คือเป็นเป็น วัตโบราณวัตถุที่อยู่กันคนละช่วงเวลา นะพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเก่ากว่าปราสาทปลายบัตร สองเนี่ยประมาณสองร้อยปี นะแล้วก็ไอ้การที่ค้นพบเนี่ยเราพบอยู่ใต้ดิน ที่ทำเหมือนกับเป็นห้องที่เก็บ นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ชวนคิดได้ว่าทำไม รูปหล่อสำริดเหล่านี้ มาอยู่รวมกันณที่นี้นะซึ่งถ้าเราจะสันนิษฐานเรื่องนี้ มันก็อาจจะเป็นได้ว่าไปมีการเก็บรวบรวมไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทำลายจากศาสนาอื่น ที่เข้ามามีอิทธิพลในช่วงเวลา ต่อมานะหรือว่าเป็นการที่เอามาเก็บไว้เพื่อเตรียมที่จะขนย้ายไปที่ไหน อันนี้อันนี้เราไม่ทราบเราไม่ทราบได้นะฮะ การการขุดค้น ของชาวบ้านเนี่ยที่เจอเนี่ยอยู่ในช่วงพอศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะเมื่อเจอองค์แรกเนี่ย พ่อค้าวัตถุโบราณคนไทยเนี่ย ก็นำเข้าไปที่กรุงเทพ เอาไปให้ฝรั่งอเมริกันดู นะฮะ จนฝรั่งเนี่ยตามมาถึงในพื้นที่ เสร็จแล้วก็คือก็ตั้งสำนักงานรับซื้อเนี่ยชั่วคราวเนี่ย ในพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นใครขุดอะไรมาได้ก็รับซื้อหมด นะหลังจากนั้นเนี่ย วัตถุโบราณเหล่านี้ก็โดนขนย้ายออกไปนอกประเทศไทย นะส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาตามพิพิธภัณฑ์หรือตาม นักสะสมนะ private collection ต่างๆ นะ ทีนี้ พอโดนกระจายไปเนี่ย เรามาดูกันนะว่าพระโพธิสัตว์เหล่านี้ ไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง องค์แรกนะครับเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร องค์นี้สูงเจ็ดสิบเจ็ดเซน อยู่ที่เดอะเมท พิพิธภัณฑ์เดอะเมทที่อเมริกานะ องค์ที่สองนี้ ไฮไลท์เลยว่าเป็นองค์ที่สูงที่สุดองค์ใหญ่ที่สุด นะความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนอยู่ที่เดอะเมทเหมือนกัน นะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร องค์ที่สามก็ไม่น้อยหน้าองค์นี้เก้าสิบหกเซน เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะ สามชิ้นนี้สมบูรณ์มากนะฮะ องค์ที่สี่ที่อยู่ที่เดอะเม็ตนะเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ ความสูงองค์นี้แค่ยี่สิบสามเซนเล็กหน่อย องค์ที่ห้าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สูง เก้าจุดห้า เซน นะองค์นี้พิเศษตรงที่ถือดอกบัว นะ องค์ที่หกที่เดอะเม็ตเป็นพระเมตไตรยะนะองค์นี้ก็เป็นชิ้นเล็กสูง ยี่สิบห้า เซน องค์ที่เจ็ดก็เป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะเหมือนกันสูง สี่สิบห้า เซน นะของเดอะเม็ต องค์ที่แปดเป็นพระอวโลกิเตศวรนะสูง ยี่สิบเจ็ด เซน นะองค์องค์นี้เป็นสองแขน นะองค์ที่เก้านะ เป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะองค์นี้ สิบจุดเจ็ด เซน เพราะฉะนั้นที่เดอะเม็ตเนี่ยมีทั้งหมดเก้าองค์ นะถัดไปเนี่ยองค์ที่สิบเนี่ยอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์คลีฟแลนด์นะอเมริกาเหมือนกัน นะเป็นพระโพธิสัตว์ อองค์นี้ ไม่ได้ระบุว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ไหนนะฮะสูง สามสิบเอ็ดจุดห้า เซน ก็มีชำรุดนะฮะแขนหักขาหักนะฮะ องค์ที่สิบเอ็ดอยู่ที่คลีฟแลนด์เหมือนกันก็คือเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซนติเมตรนะ องค์ที่สิบสองเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซน องค์นี้เนี่ยโลหะเป็นเนื้อเงินนะฮะ ข้อมูลที่ได้มาจากการประมูลของสถาบันประมูลคริสตี้ นะ องค์ที่สิบสาม ก็จากคริสตี้เหมือนกัน เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซน นะองค์ที่สิบสี่ สิบห้าเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะนะ ของคริสตี้ประมูลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของที่ผ่านการประมูลกับคริสตี้เนี่ย สันนิษฐานได้ว่าก็จะไปอยู่ในคอลเลกชันส่วนบุคคล นะของนักสะสม องค์ที่สิบหกอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ The Water Art นะเป็น พระโพธิสัตว์เมตไตรยะสี่แขน นะสูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซน องค์ที่สิบเจ็ดอยู่ที่ Water Art เหมือนกันนะเป็นพระอวโลกิเตศวร สองแขนนะสูง สามสิบแปดจุดหนึ่ง เซน องค์ที่สิบแปดพระอวโลกิเตศวรนะที่ The Water Art Museum เหมือนกัน สูง ยี่สิบสองจุดสี่ เซน นะ องค์ที่สิบเก้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนนะฮะอันนี้อยู่ในอเมริกาทั้งนั้นนะฮะ เป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะองค์นี้สูง ห้าสิบสี่จุดหก เซนนะ องค์ที่ยี่สิบ อยู่ นอร์ตันไซมอนมิวเซียมเหมือนกันเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ สูง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เซนติเมตรนะองค์ที่ยี่สิบนะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็อยู่ที่นอร์ตันไซมอน เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรองค์นี้สูงเกือบเกือบร้อยเซนนะฮะ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ เซน ต่อมาองค์ที่ยี่สิบสองเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ วิกตอเรียแอนด์อัลเบิร์ตนะองค์ที่ยี่สิบสองเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะองค์นี้องค์เล็ก สิบเอ็ดจุดห้า เซน องค์ที่ยี่สิบสามที่ Victoria and Albert Museum นะอันนี้เป็นเศียรอย่างเดียวของพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ นะจะเห็นสังเกตเห็นว่าหน้ามวยผมด้านบน เหนือศีรษะเนี่ยก็จะเห็นรูปเจดีย์นะที่เป็นเอกลักษณ์ที่บอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ไหนนะ ที่ Victoria and Albert องค์ที่ยี่สิบสี่เป็นพระอวโลกิเตศวรอันนี้องค์เล็กนะไม่ทราบขนาดแต่ดูเล็ก องค์ที่ยี่สิบห้านะฮะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Denver Art อันนี้ก็อเมริกาเหมือนกัน นะ เอ่อเป็นพระอวโลกิเตศวรอันนี้สูงห้าสิบสามเซนติเมตร นะ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่พระโพธิสัตว์เหล่านี้ไปกระจายอยู่ในอเมริกาเนี่ยเพราะว่า พ่อค้า ฝรั่งที่ซื้อ รูปสำริดเหล่านี้เป็นคนอเมริกัน นะก็เข้าใจว่าเขาคงเอากลับไปขายที่บ้าน นะ องค์ที่ยี่สิบหกอันนี้อยู่สถาบันสมิธโซเนียน นะเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะสูงสามสิบ สามสิบห้าเซน นะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะองค์นี้ไม่มีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ไหนสูงยี่สิบห้าเซน ของ เอ่อ Asian Art Museum ของซานฟรานซิสโกองค์นี้กำลังจะถูกส่งกลับประเทศไทย นะ องค์ที่ยี่สิบแปดองค์นี้สูง เจ็ดสิบเซน เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะฮะองค์นี้พิเศษก็คือจะเห็นว่าถือหม้อน้ำ หม้อน้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะองค์นี้ก็อยู่ที่ Asian Art ซานฟรานซิสโกเหมือนกัน องค์ที่ยี่สิบเก้านะองค์นี้สูงเกือบหนึ่งเมตรนะฮะเก้าสิบสี่เซน เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่แขน นะฮะ องค์นี้จะเห็นว่า สมบูรณ์มากนะสามองค์นี้นะฮะคือองค์ที่ยี่สิบเจ็ดองค์ที่ยี่สิบแปดองค์ที่ยี่สิบเก้าเนี่ย อยู่ในกระบวนการในการส่งคืนประเทศไทยนะ คือในการทวงคืนวัตถุโบราณเหล่านี้ เราจะทวงคืนผ่านทาง รัฐบาลของอเมริกันนะในส่วนของ Homeland Security เขาจะเป็นคนจัดการในเรื่องการสืบสืบข้อมูล ฟ้องร้องนะฮะอันนี้ก็เราจะได้คืนมาจากกระบวนการของ Homeland Security ของอเมริกา นะองค์ที่สามสิบนะสูงห้าสิบเซน เป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ องค์นี้เราไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะอันนี้ก็คือก็ผ่านการประมูลเหมือนกัน นะองค์นี้ก็สมบูรณ์มากสี่แขน องค์ที่สามสิบเอ็ดกับสามสิบสองนะฮะก็เป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ที่ไหนปัจจุบัน นะองค์ที่สามสิบสาม องค์นี้เนี่ยมีการประมูลที่สถาบันโซเทบี้ สิบปีมาแล้ว นะมูลค่าในการประมูลตอนนั้นเนี่ยประมาณ แปดหมื่นสองพัน เหรียญ คิดเป็นเงินไทยปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ล้านบาทนะองค์นี้สูง สี่สิบเอ็ดจุดสอง เซน องค์สุดท้ายที่เรา ค้นข้อมูลได้ตอนนี้องค์ที่สามสิบสี่เนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะสูง สามสิบสองจุดสี่ เซนติเมตร จากข้อมูลสามสิบสี่องค์ นี้นะก็จะเห็นได้ว่า เก้าองค์อยู่ที่เดอะเมทนะ พิพิธภัณฑ์เดอะเมทเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์ที่ส่งคืน Golden Boy กลับมาให้เรา นะ จะเห็นได้ว่า ไฮไลท์ที่เดอะเมทมีก็คือเป็นพระโพธิสัตว์องค์ที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซน แล้วก็เก้าสิบเซนอีกสององค์นะแล้วก็สมบูรณ์ ทั้งหมด นะแล้วก็นอกนั้นก็จะกระจายออกไป มีการสันนิษฐานว่า รูปสำริดพระโพธิสัตว์ชุดนี้เนี่ย มีอย่างน้อยสามร้อยองค์ ซึ่งณข้อมูลที่เราสืบค้นตอนนี้สามสิบสี่องค์เนี่ย ก็แค่เฉพาะในส่วนที่ เราค้นข้อมูลได้ส่วนที่อยู่ในการครอบครองของเอกชนนี่เราไม่รู้ข้อมูล ส่วนหนึ่งก็น่าจะยังอยู่ในประเทศไทย นะโดยที่ รูปหล่อสำริดเหล่านี้มีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กสิบเซนจนถึงหนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนเพราะฉะนั้น จำนวนสามร้อยองค์เนี่ยมีความเป็นไปได้ นะแล้วก็เรากำลังจะได้กลับมาสามองค์ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงต้องติดตามดูต่อไปครับว่าไอ้กระบวนในกระบวนการของการทวงคืนเนี่ย เราจะได้รับ พระโพธิสัตว์ สำริดศิลปะประโคนชัยเนี่ยกลับมาได้อีกกี่องค์แล้วก็เมื่อไหร่ อย่าลืมกดติดตามช่อง ศรีเทพทวารวดีนะฮะเราจะเสนอข้อมูลที่น่าสนใจ ใน ตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ
กดติดตามช่องศรีเทพทวารวดีให้ด้วยครับ